สวัสดีครับทุกคนภารกิจของเราวันนี้เราเดินทางมาที่ดอยอินทนนท์นะครับ เวลาเด็กๆเล่นกันนะฮะมันก็จะมีบทสนทนาที่ผู้ใหญ่อย่างเราอาจจะอึ้งก็ได้ เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าบทสนทนาของเด็กเนี่ยจะเป็นยังไง ครับคือทำอะไรครับ
สปาเท้าเนี่ย
สปาเท้า
คนนั้นเดินบนเท้า
คนนี้ทำอะไร
เดินสปาเท้าแบบเดินบนน้ำ
ส สปาเท้าแบบเดิน
แล้วขอด้วยขอด้วย
ต้นอะไรอ่ะ
ถ้ามันมีแล้วเราจะเก็บเออมันเป็นแดนดีไลออน ใช่ และแตงโมได้แล้ว
ต้นอะไรนะ
แตงโมจิ๋ว
แตงโมจิ๋วเหรอ
เล็กเล็กมาก
ไหนดูไหนดูดิกาฟิลแตงโมอะไรนะครับ
เล็กมากเลย
แตงโมจิ๋วเหรอ
เอาเอาควาย
จะเล่นไปด้วยแล้วเขาก็จะมีเพลงเฉพาะสำหรับเด็กๆเขาด้วยนะครับ
สี่ ห้า หก เจ็ด
กาฟิลเพลงอะไรอ่ะ
เพลงเป็ด อินทนนท์ มันไปปลาเด้อสปาเท้า เออ เออ มันมันมีปลา
อ่ะแล้วโทรศัพท์คุยกับใครเนี่ยกาฟิลคุยกับใครอยู่เนี่ย
เออ
โทรศัพท์คุยกับใครครับ
แม่ โอ้ยมากางเกงเปียก อุ้ยมาโดนนะมาโดน
วันนี้นอกจากจะเห็นมุมเด็กๆแล้วนะฮะ มุมผู้ใหญ่เองก็ผมว่ามีเรื่องราวที่สนุกๆเหมือนกัน โดยเฉพาะทุกทริปที่เดินทางนะ ก็คือการถ่ายรูปทุกคนก็จะมีมุมถ่ายรูปของตัวเอง มุมสวยของตัวเองนะฮะ การ mark จุดสำคัญนะอะทริปเราเป็นอย่างไรเอาไปดูกันครับ
นี้
อ๋อกล้องหน้าเหรอ
เอากล้องหน้าฉันหกวิแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ อะไร
เบื้องหลังค่ะ
คือเรื่องที่ลำบากที่สุดการท่องเที่ยวคือการถ่ายรูป กำลังหามุม
เนื่องจากกล้องหน้าสวยอ่ะ
กดเลยพี่ยุ้ยหกวิก่อน
เออ หกวิก่อนกดเลยหกวิ
กดหรือยังกดที่กลมๆหรือยัง
action
กดแล้ว
ไม่ตั้งเอาเจ็ดวิ
ป้าถ่ายรูปให้แม่ไม่เป็น
ก็กล้องหน้า
เออ
ไป
หนึ่งสองสาม ไป
คนไทยจิกตีนื้อตัวอ่ะ
เออ
อุ้ยวิวสวยดีอ่ะต้องเอายอดยอดเขาตัวยอดเขาตัว
โอ้ยเรื่องเขาหายแล้ว
เออแม่นแม่น
เออฉันสามารถ อะไรอ่ะ ยืมไหม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
สวยเอาอีกป้า
ยังยังเปลี่ยนมุมก็ได้นะ
ถ้าเราหลอยไปหน่อยปะ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวตกเขียนด้วย
ใช่อยู่นั่นแหละ
<laughs> ถอยไปถอยมาล่วงเข้าไปนะ
ฉันจะอยู่ตรงนี้
กว่าจะได้สักรูปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งคนถ่ายทั้งคนโพสต์
มา ถ่ายให้ฉันบ้างฉันจะนั่ง
สวย <laughs> อ่ะสลับกันถ่ายสลับกันถ่าย
มาถ่ายให้ฉันบ้าง
สลับ เนี่ยเขา mark แล้วเขา mark จุดให้แล้วนะ
ตรงนี้นะเอาตรงนี้นะฉันจะ
อ่า
เออมุมนี้นะ
นั่งตรงนี้นะมุมนั้นเลย
เออเขา mark จุดให้แล้ว ห้ามเคลื่อนย้ายเดี๋ยวจุดก็เคลื่อน
โอ้ งามงามงาม
สวย
แปะหนึ่งโอ้เต็มไม่ได้ตั้งนั่น
ถ่ายเลยถ่ายเลย ต้องแอนสิ ฉันลืมแอนน่ะ
ได้เอาไม่ไม่ไม่
มันจะไม่
อันหนึ่งสองสาม
เป็นไม้เซลฟี่พี่ไก่
ขอบคุณที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ